สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะตำแหน่ง CF แล้วก็กองกลางตัวรุกหรือ CAM นะครับ ที่ว่าเหมาะสำหรับการซื้อเข้ามาเสริมทีมของเรานะครับ ก็ผมก็ไปดูค่าพลังดูพลังมงพลังแฝงแทบจะทุกตัวแล้ว แล้วก็จะมาสรุปให้นะตัวไหนที่มันน่าซื้อมาใช้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เรามาดูตำแหน่ง CAM เลยครับ ตำแหน่งแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก่อนตำแหน่ง CF นะครับ ก็แถว 30 ล้านก็โน1ก็ CAM ตอนนี้ก็จะเป็นซิโก้ร่างใหม่ครับ ร่างกรอบทองร่างนี้คือโคตรสวยเลยครับ คือเป็นโลโก้เป็นการ์ดแบบสวยมากๆนะ โลโก้การ์ดทองเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยนะครับซิโก้นะตัวนี้ โอเครองลงมาก็จะเป็นซีดานนะครับ ที่อยู่ที่ประมาณ 17 ล้านนะครับนี่ซีดานนะครับ แล้วก็อันดับ3ก็จะเป็นบ๊อบบี้ชาลตันนะที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณ 10 ล้านครับ แล้วก็โรนัลโญ่นะนี่คือแถวนี้เรียงกันเลยครับ โอเคครับ ส่วนงบประมาณ 10 ล้านครับซิโก้โซกเตสแล้วก็โรเบโตบาโจนะครับ ผมก็ให้เป็นโซกเตสโนหนึ่งครับ แล้วก็รองมาก็เป็นซิโก้แล้วก็เป็นบาโจนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะเป็นงบประมาณสัก7ถึง 4 ล้านดีกว่า7ถึง5ล้านก็ต้องเป็นนี่ครับโซกเตสแล้วก็เป็นฮาจี้แล้วก็เป็นกาก้านะครับ แล้วก็รองมาก็เป็นเบิร์กแคมป์นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นงบ 3 ล้านก็จะเป็นกองกลางของเลเวอร์คูเซ่นนะตัวนี้นะครับ ก็จะเบียดเบียดกับเวสลีย์สไนเดอร์นะครับ เบียดเบียดสองตัวนี้คือจะเบียดเบียดสูสีกันนะครับ โอเคครับ ถ้าไหลลงมาในงบ 2 ล้าน ก็จะมีโซบอสไลน์กับมูซิล่าที่ดูน่าสนใจสุดๆครับมูซิล่าจะได้ในเรื่องของความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะไปกับบอลได้ดีนะครับ ส่วนโซบอสไลน์จะได้เรื่องของการยิงแล้วก็การส่งบอลนะครับ แล้วก็ตัวรูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับโอเคครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ โอเค ส่วนงบ1ล้าน5นะครับ ก็จะมีที่สูสีที่สุดก็คือจะมีบาฮิมกับมอเตอร์ไวท์นะครับ ตัวนี้ก็ต่างกันแค่มอเตอร์ไวท์จะคมกว่าครับ แล้วก็บาฮิมจะวิ่งไวกว่าคล่องตัวสูงกว่านะครับ อันนี้ก็มอเตอร์ไวท์จะค่อนข้างที่ถนัดสองเท้าเหมือนบาฮิมเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เราเลือกเลยแล้วแต่เราชอบนะครับ แต่ผมขอเชียร์ไปทางมอเตอร์ไวท์นะครับ โอเค เรื่องของการยิงคือดีมากๆครับ โอเคครับ ส่วนงบหลัง 6 0 0 0 0 5 0 0 0 0นะครับ ก็อันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ให้เป็นเฟียเคียเลยนะครับ เฟียเคียแล้วก็เป็นยูเลียนบันนะครับ แล้วเป็นกองกลางของเลเวอร์คูเซ่นนะครับอันดับ 3 นะครับ แล้วก็งบ 200,000 ก็อันดับ 1 ก็เป็นโซบอลไลน์แล้วก็อเมลดานะสองตัวนี้นะครับ แล้วก็รองมาก็เป็นเปเยกินี่แล้วก็ฮาแวกอันนี้ตัวพวกนี้ก็คือต้องเอาไปตีบวกเพิ่มเติมแล้วก็ train ค่อนข้างที่จะเวล10ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนงบ 200,000 ก็จะมีตัวที่น่าสนใจก็จะมีมาคิตยาแล้วก็บาฮิมนะครับแล้วก็เอลมาร์ครับนี่ครับ3ตัวนี้นะนี่3ตัวนี้คือน่าสนใจแล้วครับนี่บาฮิมมาคิตยาแล้วก็เอลมาร์นะครับ โอเคครับแล้วก็200,000ก็จะมีกูเลตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคหน่อยแล้วก็จะมีอเมลด้าล่าง79นะอเมลด้าเมล มี2ล่างหรือเปล่า เอาเมลเอามาด้านี่เอามาด้ามี2ล่างเนี่ยอ่านผิดก็ขออภัยนะอ่านไม่ออกอ่ะมันออมาด้าหรือเอลมาด้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็งบ 100,000 ให้งบเป็นการเงิน ตัวนี้คือน่าสนใจสุดครับเป็น ซาบี้ไซมอนหรือซีมอนอะไรครับเนี่ยตัวนี้คือพลังดีมากๆครับอนาคตก็มีโอกาสที่จะอัพเป็นการ์ดทองเหมือนกันถ้าเกิดฟอร์มดีแล้วก็ย้ายไปอยู่ทีมลีกใหญ่ๆต้องรอจบฤดูกาลนะนี่ครับค่าพลังนี่ฝีเท้านี่ดีมากๆครับเรื่องของความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลร่างกายก็โอเคนะการยิงก็ถือว่าสวยเลยนะครับการนี้ครับ OR 79นะตีเบียตีบวกเม็ดส้มเทนเวล20น่าจะเถื่อนน่าดูเลยนะครับ โอเคก็ งบ 50,000 หรือว่า 40,000 เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแล้วที่ผมไปเช็คค่าพลังมาคือไม่ค่อยมีตัวไหนน่าสนใจนะครับผมก็ให้ต่ำสุด100,000แล้วกันตัวนี้ครับเป็นซีมอนนะครับใครงบน้อยสุดก็เป็น2ตัวนี้นะ โอมาด้าหรือเอลมาด้าอะไรสักอย่างเนี่ย2ตัวนี้ครับกับซีมอนนะครับไซมอนนะครับนี่โอเคครับ ต่อไปเราก็จะมาดูตำแหน่ง CF นะครับตัวที่น่าสนใจผมก็ดูพลังหมดตามที่ผมบอกนะครับอันดับ1ก็ยังคงเป็นเปเล่ล่างนี้นะครับนี่ครับอันดับ1เลยนะครับส่วนอันดับ2ผมให้เป็นโลเนลเมสซี่นะครับอันดับ3เป็นยูเซบิโอนะครับส่วนงบ7ล้านถึง5ล้านอันดับ1ผมให้เป็นโยฮันครับแล้วก็คานโตน่าแล้วก็ยูเซบิโอเดลปิโลนะครับนี่ครับ3ตัวนะครับส่วนแล้วก็จะมีเวลูนี่ตัวนี้แต่แพงไปหน่อยครับไม่ค่อยน่าซื้อนะครับมันแพงโคตรโคตรครับ โอเคครับส่วนงบประมาณ2ล้าน ก็อันดับ1ผมก็ยังให้เป็นลูนี่นะ CM ถ้ามาเล่น CM นะครับส่วนถ้ามาเล่นกองหน้าผมให้เป็นลาอูนะนี่เอาไปตีบวกเล่นหน้าคู่นี้แจ่มมากๆครับแล้วก็อันดับ3ก็เป็นเดโก้โจต้านะครับ โอเคครับ ส่วนงบ1ล้านนะครับก็จะมีโดนแวนนะครับที่น่าสนใจแล้วก็เดโก้โจต้าแล้วก็เป็นลาฟานะครับแล้วก็เป็นโรเบโตฟิมิโนที่ต้องเอาไปตีบวกเพิ่มเติมนะตีบวกแล้วก็อัพเทนเวล15ถึง20อ่ะประมาณนี้ครับ ส่วนงบ 200,000 ก็ ให้เล็งไปที่ กักโปครับที่สามารถเล่นปีกได้นะครับแล้วก็เป็นมุกตานะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีโรเบโตฟิมิโน แล้วก็ อดิสันทาริก้านะครับที่ค่าพลังดีมากแล้วก็มีคามาลิกนะครับแล้วก็เจ้าฟิลิปนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัวอีกตัวนึงก็เป็นเดลฟิลนะครับเนี่ยตัวนี้คือวิ่งโคตรไวนะครับโอเคแล้วก็มุกตาล่างนี้ด้วยนะมีร่างกรอบทองด้วยนะครับโอเคครับ ส่วน 50,000 ผมให้เป็นกองกลางของเป็น CF ของนาโปลีแล้วก็โรมารินโญ่ครับของลีกซาอุนะแล้วก็ วาเลซิกนะครับนี่ครับวาเลซิกนะครับ แล้วก็เป็น คูเรียตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เดี๋ยวผมอาจจะลืมครับขออภัยด้วยเป็นวิตินโยครับตัวนี้นะครับก็ CF ก็จะมีประมาณนี้ครับไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ